สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลนะครับวันนี้เต่าทองพาพี่น้องมาดูบรรยากาศยามเย็นๆที่อยู่ ข้างๆพุทธสถาน บ้านลุงพลป้าแตนบริเวณพ่อปู่ปาริจิตพ่อปู่ยศวรรณแม่สรพีแม่สรดาซึ่งกำลังจะมีการ รำฟ้อนมีกลุ่มของน้องๆเด็กๆฮะแล้วก็ ผู้ที่เป็นรุ่นเดอะฮะตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเติมพลังงานแต่ในระหว่างนี้ผมจะให้มาดูข้างบนพ่อปู่ปาริจิตเห็นไหมพี่น้องเป็นรูปอะไรเอ่ยฮะ ใครดูออกนะฮะใครดูออกโพสต์ให้ดูหน่อยนะครับ ว่าเป็นรูปอะไรเอ่ยผมดูไปแล้วคือเหมือนเป็นพญามังกรพญามังกรเห็นชัดเจนเลยนะครับ ผมดูนานแล้วแหละแต่ว่า <laughs> ถ่ายแต่เป็นภาพนิ่งแต่ตอนนี้เริ่มขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ
ต่อแถวรับเงินนะครับต่อแถวรับเงินนะครับ
ตอนนี้น้องๆก็กำลัง ต่อแถวรับ ต่อแถวรับทรัพย์แล้วนะครับรับทรัพย์จากการ
โดนแล้วเจ้า
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ต่อแถวรับเงินรับทองนะฮะ รับรางวัลนะรับรางวัล
ได้คนหนึ่งเราจะแบ่งส่วนแบ่งจาก500เหลือ400นะครับ
จากนั้นก็ไม่ให้ผมนะครับไปมันนะครับ
มีอีกไหมมีเข้าไหม มีอีกไหมเราจะซอยออกนะครับเราจะได้ทุกคนนะครับเราจะได้ทุกคนเราจะไม่
คนละเท่าไหร่นะ
เราจะไม่
คนละเท่าไหร่
ให้ได้รับทุกคนนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 พี่ต่อยไปไหนโอ้โหเข้าแถว19 20
โน่นอีกคนนึงนกกกอก
ครบไหมถ้าไม่ครบเดี๋ยวผมเข้า
ส่วนเกิน
นกกำลังมานก
มันไม่ได้แล้วแต่วันนี้มันต้องหารออกคนละ400แล้วเนี่ย
ไม่ต้องหาเดี๋ยวเขาเพิ่ม
เอามา เข้าเลย
จะแจกเงินแล้วนะครับพี่อ๋อจะแจกเงินนะครับ
เอาอีกไหมโอเอาอีกไหม
ไอ้แม่
เดี๋ยว
เอามาแต่ใส่อันนี้
นกเข้านก
เด็กใหม่ด้วยนะเนาะแก๊งจำปานะครับมีเด็กใหม่เข้ามาด้วยนะครับ
เพิ่มเงินเข้าไปนะเพิ่มมาเท่าไหร่ก็เท่านั้น ลืมเดี๋ยวให้แม่น้อยดูก่อนนะแม่น้อยเดี๋ยวให้แม่น้อยดูก่อนนะแม่น้อย
ชุดไม่เหมือนเพื่อนนะครับ
น้อย
22
อยู่ในระหว่างการจัดระเบียบนะครับพี่น้องนะฮะตอนนี้ พี่อ๋อพี่รัชนีกำลังเป็นผู้กำกับนะครับ
เพิ่นสิแจกตังค์เด็กน้อยคนละ500
500ฮะ น้องๆแต่ละคนที่อยู่ในนี้คือคนละ500นะครับ FC ใจดี FC ใจดีนะฮะมอบรางวัลน้ำใจให้แก่น้องๆที่มารำนะฮะในรอบนี้คนละ500 บาทเลยนะครับ
เด็กโตด้วยนะครับ เด็กโตก็มีค้รับโอ้โหมีเด็กโจ้ด้วยครับ
โอ ย แย่ อย่างนี้เรา
เด็กโจ้กับเด็กกก
น่าจะไปฟ้อนด้วยนะ 500
นกกกอก
ใช่แล้วครับ500รอบละรอบ500ดีใจกับน้องๆด้วยนะครับ
งานเข้าน้ำมนต์แล้วค่ะ งานเข้าน้ำมนต์ หัวหน้าทีมนำหน้าแล้วนะ
นะ นี่น้องๆจะรำนะคะ20กว่าท่านนะคะ22คนละ500
500
โอ้ยคนหล่อๆแบบนี้
แต่ว่าจะรำพันคนกลายเป็นเท่าไหร่
มองเห็นผมหล่อพี่เลย โอ้ยตายแล้ว
สวัสดีคุณสาวเด็กสวัสดีแอดเสือค่ะนะครับผมสวัสดีครับ พี่พงศ์ ติดตามตลอดค่ะแม่นบอกครับ นี่แหละเป็นภาษา คอยสิอ่านกับหน้ากับหลังอ่านถืออ่านผิดให้ FC ทักนะครับเนาะ
มาครบยังมีคนหนึ่งเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับเข้าแล้ว
เจ้าก็ว่าให้เคยหัว แจกเงินเด็กก่อนครับผมแจกเงินเด็กเด็กก่อนนะครับเนาะอย่ามีดราม่าเด้อครับอย่าดราม่าเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
ครบ
เอ้ย
เด็กเหรอ ทั้งหมด20 กว่าคนครับ
น้ำฟ้าคือกิ่งเนาะบ่แมนเด้อคุณป้าใจเอ้ย
ใครอยากเห็นพี่อ๋อรำเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ
บ่แมน แต่พี่พงษ์ไม่เคยอ่านชื่อคุณแม่ ท่านเอิ้นชื่อแม่
ที่น่าจะจับจองหมดเลยนะครับ
นอนนอกเงื่อนอยู่
ไม่สวยถ้าไม่ฝากกระเป๋าไม่สวย
ทำอะไร
น้ำมนต์เอากระเป๋าวางไว้กับย่าแล้วจะแล้วจะได้รำสวยๆนะลูกวางกระเป๋าไว้
แล้วมันหายบ่ ไม่หายหรอกคนเยอะแยะดูน่ะ
โอ้ยถ่ายคลิปเลยพลังโทรศัพท์ไปอยู่ล่างบัดนี้เอ้าบัด ล่ำกับสิล่ำเลยบัด
เดี๋ยวนะครับ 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 ประธานยังไม่ได้เปิดงานนะครับ
เอาเลยบอก อ๋อ เอาเลยบอก
จัดให้มันต่ำแล้วไปสูง เดี๋ยวเราเรียงระดับใหม่
เจ้า เจ้า เอาน้องมาอยู่นำหน้าเนี่ยเจ้า
คนต่ำๆ มาอยู่ด้านหน้า
มาไปจัดเหรอ จัดคนนั่น
ยัง ให้เขาจัดแถวก่อน
เลยละเป็นผู้ใหญ่กว่าจัดเนาะ โอ้ย มันคืออ่านจังซี่ สวัสดีค่ะ ท่าน สส จ้า จ้า คุยเพลินกำลังเตือนเรื่องนะ คลิปครับผม เจอน้ำฟ้าอีกแล้วพ่อวง เอามาส่งพี่เบิดแล้วบาดนี้ สิ คือบ่ไปส่งมาต่อยวะ มาส่งพี่วะ คุณสวัสดีครับ คุณจีจี้นะครับ
พลอยก็ไม่ได้ค่ะ
คิดถึงฟ้าใสหน่อยค่ะ บล็อกจีจี้ทำไม เอา ฟ้าใสเจ้าไปบล็อกจีจี้บ่ เด็กๆ รำกี่คนจ้า วันนี้ก็ประมาณ 20 นะครับเนาะ พี่โจ้
เฮ้ย เต่า เต่ามาเลยเต่า
สวัสดีค่ะ หลายคนที่
เต่าทองมาถ่ายมังกร
สนุกครับเนาะ วันนี้ครับเนาะ
น้องๆ รำ
รำสนุกนะครับพี่น้องนะครับเนาะ
เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ถ่ายทันไหม
ฮะ
เมื่อ
วานนี้ถ่ายทันไหม
จีจี้จ๋า จีจี้น่ารักนะจ๊ะ มาจาก
วันนี้ไม่เป็นนะ วันนี้ไม่เป็นนะ
เป็นอะไร
เมื่อวานนี้ไม่
น้องมาต่อย น้องมาต่อยก็รำนะจ๊ะ น้องมาต่อยก็รำนะจ๊ะ ใส่แมสด้วยนะจ๊ะลูกนะ
พญานาคไง
ช่องชิดบอกว่า
ปางนาคปกเลย
ให้มาช่องมาต่อยมาแล้วนะ เมนบอกครับ ขอบคุณครับ ไม่เห็นจีจี้ค่ะ มาจากชิดค่ะ อ่ะ เปิดเลย ยาวยาว
เมื่อย อ่านต้องมองป้านัทได้ก่อนเลยจ้ะ หายใจไม่ออก วิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวคุยกับแม่นะครับ แอดไปถ่ายคลิปก่อนนะครับ คุณนพลอย่ารายงานแม่นะจ๊ะ
สวัสดี FC 144 ท่านนะคะ วันนี้พบกับแม่มาต่อยเนาะ
ตอนนี้มาดูครับเนาะ แก๊งจำปานะครับ ผมร อีกแล้วนะครับทุกท่าน
อ้าว พี่อ๋อยจะรำด้วยเหรอ ฮะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญผลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล
น้ำมนต์รำได้อารมณ์นะ
ท่านเอ๋ย มือประนมเนาะละแม่นยอไหว้ บูชาเนาะเจ้าองค์ปู่ปาริจิตเนาะละแม่นทรงอยู่ ไทบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ย ผู้ที่มาเนาะละแม่นกราบก้ม ขอพรเนาะเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับฮู้ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ให้บุญหนุนนำ ลูกหลานสายศีลสายธรรม ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ย กกอกเฮาเนาะละแม่นถิ่นนี้ กกตูมดงหลวงนั่นทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยรัตนาเนาะผู้ลำลอง แต่งก่อนเนาะเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลเนาะละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย อ้อสิลำเนาะละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ